คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงนักเลงคีย์บอร์ดทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะกับเฮียหมาหมาเฮงนั่นเอง หลายๆคนเรียกร้องมาครับผมว่าโหมดนี้เนี่ยมันคืออะไรมันเล่นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเฮียหมาพาไปเล่นฝากเข้าไปเศษๆที่เหลืออยู่นะครับผมต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยไม่มีการเติมเพิ่มใดทั้งสิ้นเล่นได้เท่าไหนก็เท่านั้นเลยนะครับผมแต่เฮียเนี่ยจะบวกทั้งบาร์ทั้งบอลและสล็อตซะส่วนใหญ่นะครับผม มาดูแล้วกันนะฮะว่าโหมดนี้มันเล่นยังไงนะครับผมมาดูกันว่าเฮียเนี่ยจะพาไปเล่นอะไรแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับผมมาชมกัน ไปครับ รอมาโหลดสักครู่นะครับผมฝากไว้สักนิดสำหรับไลน์แอดเฮียนะครับผมแอดเฮียหมานะครับผมต้องบอกว่าเข้ามาเนี่ยแค่กดคลิกเข้าไปนะครับผมโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษมากมายแค่ปลายนิ้วนะครับผมฝากเอาไว้ด้วยนะสำหรับทุกท่านที่กำลังสนใจอยู่นั่นเองนี่ครับผมมาแล้วฮะเป็นป๊อกเด้งนั่นเองนะครับผมตอนนี้เนี่ยที่กำลังได้รับความนิยมเลยนะครับผมและสำหรับหลายๆคนเนี่ยที่กำลังงงว่าเอ้ยมันเล่นยังไงนะเดี๋ยวเฮียจะพาไปเล่นกันนะครับผม มาลุยกันเลยฮะ คือต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นจำนวนขานะครับผมนี่ตรงด้านล่างนี่นะครับผมจะเป็นจำนวนขานะครับผมนี่ขาที่1ขา2ขา3ขา4ขา5นะครับผมนะฮะและข้างบนเนี่ยก็จะเป็นการแทงของไพ่คู่นั่นเองนะครับผมจะเป็นการเล่นป๊อกเด้งแค่2ใบเท่านั้นนะครับผม ตามมาเลยฮะตามมาเลยตามมาเลยนะครับผม มาดูกันตอนนี้ทำการแจกไพ่เรียบร้อยนะครับผม ส่วนสถิติด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นการบอกว่าไพ่ออกอะไรไปบ้างนะครับผมกี่แต้มนั่นเองนะฮะนี่ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นไพ่เจ้านะครับผมตายแล้วเจ้าได้3นะที่เหลือเนี่ยชนเจ้าและกินทั้งหมดเลยนะครับผมมาเริ่มกันเลยฮะ ขาที่5มาดีครับผมใส่ขาที่5สัก200แล้วกันขา4นะครับผมขา2และขา1นะฮะ แม่กด confirm ไม่ทันเอาใหม่ครับผมรอตาหน้าใช้เวลาค่อนข้างเยอะเหลือเกินนะครับผมไม่เป็นไรครับผมอ้าวขาที่1ได้3แต้มครับผมขา2ได้ป๊อก9ขา3ได้3แต้ม4 2แต้มและ5ได้5แต้มเท่านั้นเจ้าได้แค่แต้มเดียวทั้งหมดคือกินเรียบครับผม นะครับผมอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเล่นไม่ยากนะครับผมเล่นไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายอันนี้เนี่ยจะใช้ดวงเสียส่วนใหญ่นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเฮียจะพามาเล่นกันว่ามันเล่นยังไงอะไรกันยังไงบ้างนะครับผมไปเลยฮะ นี่ใส่ไปเลยครับผมขาละ100นะฮะ ใส่ขานี้ไปก่อนนะ100นะครับผมขา3 100นะฮะผมและขา1 100นะฮะผมไม่แน่ใจว่าอ๋อต้องกดทีละอันนะครับผมในการ confirm จะรวดเดียวไม่ได้นะฮะ รวดเดียวไม่ได้ไม่เป็นไรงั้นเราใส่ไป3ขาก่อนแล้วกันนะฮะไปครับ เอาเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมขาแรกก็มาแล้วครับผม9แต้มนะครับป๊อก9ขา2ก็ป๊อก9เหมือนกันนะครับผมขา3ที่เราเล่นไว้ว่าไงครับผม6แต้มถือว่าสวยอยู่นะครับผมขา4เราไม่ได้แทงป๊อก9ขา5ป๊อก8และเจ้ามาแค่4แต้มเพราะฉะนั้นกินเต็มครับผม4ขางามๆเหนาะๆไปเลยนะฮะมาแล้วครับผมจากทุนที่เข้ามาเมื่อกี้เนี่ย900กว่าบาทนะครับผม968 บาทได้ตอนนี้เนี่ยเราเพิ่มขึ้นมาเป็น 1,368 แล้วนะครับผมใส่ไปอีกฮะอย่าไปหยุดครับผมใส่ไปอีกใส่ไปอีกนะฮะ เรามาใส่ขา4กันแล้วกันขา4สัก100บาทนะครับผมขา301และขา201นั่นเองนะฮะ คือต้องบอกกันว่าในเวลาที่เราแทงเนี่ยเขาจะหักเราไปอีก100บาททันทีนะครับผมเป็นการกันเด้งนั่นเองนะฮะเผื่อเจ้าเด้งขึ้นมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะทำการหักหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาจะทำการหักเด้งรอไว้แล้วแต่ยังไงเราจะได้คืนแน่นอนนะครับผมไปเลยฮะไปที่การเปิดไพ่ของเราเลยนะครับผม ว่ายังไงครับผม ขา2เราได้ป๊อก8แล้วนะฮะขา3เราโบนะครับผมขา4เราได้2แต้มและเจ้าว่าไงครับเจ้าป๊อก8นะครับผมชนแล้วโดนกินไป2ขาแต่เจ้าไม่เด้งนะเพราะฉะนั้นเราจะได้คือเราจะเสียแค่100บาทเท่านั้นนะครับ เห็นไหมฮะเราจะเสียไปแค่1-200 บาทเท่านั้นเองนะครับผมหลายๆท่านเนี่ยอาจจะดูนี่ครับผมยอดเบ็ดกับผมตรงนี้นั่นเองนะฮะนี่เราจะเสียไป200บาทคือตัว2ตัวนี้นะครับผมคือ3กับ4นั่นเองนะฮะอ่ะไปต่อครับผมไปต่อกันเลยนะฮะ คือตรงนี้เนี่ยผมยังไม่มั่นใจนะเฮียยังไม่มั่นใจว่าเขาอั้น bet เท่าไหร่นะครับผมแต่น่าจะได้แค่ประมาณ100นั่นแหละนะฮะเดี๋ยวถ้าได้ bet เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบแล้วกันนะครับผมใส่ไปเลยครับผมถ้าเจ้าไม่ป๊อก9เนี่ยเรากินแน่นอนนะครับผม ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้นั่นเองใส่ติดเสมอไว้สักหน่อยนึงแล้วกันเอาไม่ทันครับผมไม่ทันไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไรนะครับผมตาที่แล้วเจ้าป๊อก8ตานี้คงไม่ป๊อกอีกเอามาแล้วครับผมได้ไพ่คู่ลืมใส่เสมอเอาป๊อก9มาครับผมป๊อก9มาเรียบร้อย5แต้ม ป๊อก8เด้งด้วยนะครับผม เจ้าได้เท่าไหร่5ขาสุดท้ายนะเรา7ครับผมโอ้โหเรากิน2ขานะฮะแต่เราได้เด้งด้วยตรงนี้ถามว่าคุ้มไหมก็ยังคุ้มอยู่นะครับ ยังคุ้มอยู่นะครับพี่น้องครับนะฮะคือต้องบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยที่มาเป็นคู่คิงเนี่ยเราบวกนะอันนี้คือเราบวกนะเพราะว่ามันเป็นการเล่นป๊อกเด้ง2ใบนะครับไม่ถือว่าเป็นโบเป็นบอร์ดนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเฮียเข้ามานำให้เท่านี้แล้วกันนะเพราะว่าเนี่ยมันเป็นการสลับไพ่แล้วสำหรับใครหลายๆคนนะครับที่อยากได้ความรู้ในเรื่องของไพ่ป๊อกเด้งเนี่ยนะฮะเดี๋ยวรอเฮียศึกษาสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเฮียจะกลับมาทำเป็นไกด์ให้ดูแล้วกันนะว่าควรเล่นแบบไหนเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นโหมดใหม่ที่เพิ่งมากันเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้เฮียก็มาพาบวกกำไรไป500กว่าบาทเลยแล้วกันนะฮะเอาฝากไว้สำหรับช่องทางในการติดต่อของเฮียนะครับผมแอดเฮียหมานะฮะ แอดเฮียหมาแล้วก็ฝากไว้สำหรับน้องๆที่ยังไม่อายุ 18 ปีบริบูรณ์ตรงนี้เฮียยังไม่แนะนำให้เข้ามาเล่นนะแต่ถ้าใครที่มีการงานการเงินที่มั่นคงนั้นเนี่ยลองมาหาเป็นรายได้เสริมทางนี้ดูแล้วกันนะครับผมตรงนี้เนี่ยเฮียมองว่ามันเป็นการหารายได้ที่ค่อนข้างที่จะโปร่งใสและได้รวดเร็วเลยนะและหน้าเว็บที่เฮียเล่นนะครับจะเป็นของ MM88 Ruby เว็บที่รวบรวมนะครับผมระดับหัวกะทินะครับของเกมแต่ละอย่างเนี่ยเอามารวบรวมกันไว้นะฮะและมีเกมให้เล่นเนี่ยมากมายกันเลยทีเดียวฝากไว้ด้วยนะครับผมมีการฝากถอนโอนเติมจ่ายได้อย่างรวดเร็วทันใจหน้าไม่งอรอไม่นานนะครับผมเรารวบรวม call center ที่มีฝีมืออย่าง มากล้นนะครับผมในการฝากถอนโอนเติมจ่ายเนี่ยบริการท่านตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมแล้วก็ไลน์แอดของเฮียนะครับผมด้านล่างแอดเฮียหมานะครับผมฝากเอาไว้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้เฮียต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะแล้วกลับมาพบกับผมใหม่นะเฮียหมามหาเฮงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ